ให้ต๊อดฟังดีป่ะบอส
อย่าเลยพี่อย่าเลยพี่
โอ้โห
อยากฟังเพลงว่าต๊อด
ครับนะ
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อก
<laughs> โอ้ย
พวกกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
โอ้ย
พวกกูอะ ในสูทดำ
อันนี้เขาลือกันให้แซ่บเลยนะเนี่ยครับพี่ ฮัลโหลครับไอ้ Baller นี่มันราคาเท่าไหร่เหรอครับผมอยากลองซื้ออะครับ
ประมาณ3.5 ล้านครับ
ประมาณเท่าไหร่นะครับ
กวนได้แต่ย่าเรื่อนเมืองเขาใจเขาใจเรามึงเป็นเจ้าของเมืองคงรู้น่ะ
เออรู้แล้วไม่มาเลื่อนหรอกมาหาหน้าครับพี่เฉินผมขอลองขับได้ไหมครับอยาก
ได้ครับได้
จะลองซื้อดู
แต่ว่าของเราไม่ใช่ล้อเดิมนะ
อ๋อได้ครับได้ครับก่อนจะตัดสินใจซื้อไงวันนี้ไปโพสต์รับมา เครือปะ
แต่ว่าคนไม่ค่อยขายนะคะ
ครับผมครับ ไอ้หลุยมึงขับรถไอ้เขือมาเองนะ
แล้วหลุยไปไงอ่ะ
เออรถมึงไง
เออว่ะ
เข้าเมืองนี่ว่ะ
ก็เมืองไทยหิวต้องหลุดลืม
มึงลงคู่ไรไปวันนี้
เชลซีครับกับเอฟตัน พากูไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยยัดแม่บ่งบอกความเลื่อนเลยชุดกู
ปกติไม่ได้เรือหรอ
ไม่อ๋อโลเพร้อยครับเล่นเป็นเนาะ
ครับผม โดนแม่มากี่ประเทศแล้วล่ะ
แต่กูเล่น FiveM อะกูไม่เคยโดนแดงเลย
จริงเอออันนี้เห็นด้วยนะ
ที่กูโดนที่ไม่กูไม่ได้เลือนที่เขาแบนกูเพราะว่าข้อหาหมั่นไส้ กูก็งงข้อหานี้มีด้วยเหรอ หาหน้าลาดีกว่า โทรหาลาดิ
ลาเอ้ยนาศิลาไม่อยู่
น้าไปไหนวะ
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์
ชอเฉินนั่งดิ้งอยู่ปะ
ค่าน้ำแข็งแดกเหล้า
กูถามว่าโคตรพ่อกูอยู่ไหม
เยอะตายไว้
บ้านใครวะหน้าปล้นวะ
มึงหรอว่าอยู่ไหน
ค่าน้ำแข็งแดกเหล้าครับแดกเยอะๆตายไวๆครับพี่ชายผม อันนี้คืออะไรวะแลนซ้ายมือไอ้เขือสีแดงไง
บ้าน อ๋ออันนี้คือที่เขามี story กันถ้ามันเป็นระบบแบบว่าถ้าใครเข้าไปอยู่ในวงรถแล้วเราขึ้นรถรถเราจะพัง
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับอุ่นเธอ
มันจะปัญญาอ่อน
ปัญญาอะไรครับ
ซ่อมรถแบบ
ไม่มี
อ๋อที่นี่ไม่มีหรอต้องเป็นอู่นี่ว่ะ ลองมึงลงไปดิมีใครกล้ามีกับกูปะ
โหลยสัตว์ใครกล้ามีกับพี่กูไปเหี้ย
น้องเขาไม่อยู่กันใจเย็น พอเขาอยู่หรอครับพี่ครับพี่ครับ เอาเลยปะระเบิดกุ้งไหม
ไม่เอา แล้วแต่เอาไหม
มา ไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
ลงไปเด
เอ้ยปนไงปนไง
ดึงมาเลย
กดไงล่ะ
กดจี อุ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ
คุยแล้วบอกว่าเป็นน้องสาวอ่ะ กดไม่ได้
กดควักอาวุธก่อนสิ
กูควักแล้ว
กดจี
ไม่ได้
แม่งอะไรวะ มานี่ดิ
อ๋อต้องวางต้องวางลืม
แม่ง
อุ้ยเงินเป็นหมื่น AD 5อัน เอ้ยไม่ใช่ ของกู
เฮ้ยอันขวาอันขวาของเรานะอันซ้ายของเขารู้ไหมเนี่ย
รู้แล้วรู้
ไม่ใช่ไปดึงให้เขานะ
พี่ขอหมดตัวเลยเด้อ ไม่
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยรีบไหน
เอาขึ้นดิ
ว่าจะไม่ได้เนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้า
โซเดโซเดเวอันเซไปเอาอีกศพไหมที่เหลือ เราต้องเก็บงานให้เรียบนะพี่ถ้าเราจะเก็บงานอะ
เดี๋ยวกูปล้นคาลานชุดเลยแหละ
เอาแก๊งไหมหรือไม่เอาแก๊ง
เอาหมดแก๊งไหนก็เอา
ลวดลวดลวด
อุ้ย
มันไม่มีที่ซ่อมนะพี่ตอด
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอค่าซ่อมได้ไหมครับขอค่าซ่อมได้ไหมครับพี่กระเป๋าเลข 1,500ครับ1,500
ใจมากน้อง
ขอยืม18เฮ้ยขึ้น
ฮัลโหล ว่าไง
ได้รถประมูลมาอยู่ไหนที่ได้รถประมูล
เดี๋ยวมึงไปหาแอบเลยน้องเดี๋ยวพี่จะไป
ไม่
ไปได้นี่ก่อน
อยู่ไหน
มึงหาที่แอบเลยเดี๋ยวพี่ไปน้อง พอแล้วปนนี่แหละ พี่ขอเด้อ แต่น้องหาพี่ไม่เจอหรอกรอบหน้า มีอะไรวะอุ้ยแรปเตอร์หนึ่งอัน เงินพี่ขอเด้อ2,000เด้อ โทรศัพท์พี่ขอเด้อไม่ให้เองติดต่อใครหรอก ไป หมอเก็บศพด้วย เฮ้ย
จบแล้ว
ไปดิไปเปลี่ยนเสื้อเถอะแม่งแบบเสื้อแบบอันนี้จัดเลย
ขอทีเด็ดวันนี้หน่อยครับ
สอดถึงความเลือนอะ
เหลือนอะไรก็เราก็เล่นตามกฎทุกอย่าง
34อาเซโดด้วย
ว้า
อยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมรถประมูลมาเสิร์ฟ
รถประมูลแก๊งอะไร
เอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวผมเอาไปให้ดู
ร้านแต่งตัวขวามือข้างล่างเนี่ย
ร้านหรู
ร้านหรูร้านหรูร้านหรูน้อง
เอ็มดีใหม่ก่อนอ่ะ
มึงเรียกใครพี่ต๊อดมึงเอาไปคืนไอ้กูไม่เกี่ยวนะมึงไปไกลกูดิเหี้ยหลุย
กูไม่เอานะ
ไอ้เหี้ย
ไม่หายกับมึงหรอกไอ้เหี้ย
มึงไม่เอาของใคร
กูไม่เกี่ยวแล้วกูรู้จักไอ้เด็กกูไม่รู้จักมึงนะ
เดี๋ยวแทนกูไปด้วยพี่โต๊ดเอาไปดิแทนกูไปพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
เอาไปคืนเลย
เหี้ยหาเรื่องอีกแล้วมึง
มึงไปเอาใครมามึงไปเอาของเขามาทำไมไอ้เหี้ย
เหี้ยหลุยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาของมาแล้วมึงไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาแก๊งอื่นก็ได้ไม่ใช่แก๊งนี้เหี้ยแม่มีการบอกว่าหลวงพี่ตอนเดี๋ยวรถประมูลมาเสิร์ฟไอ้เหี้ยหารถสี่มาให้กูด้วยนะหารถสี่หามาไม่พอหาส้นตีนมาให้กูด้วย
ก็เขาโจกแคบอยู่ไม่รู้ก็ขี่มาเลย
โอ้โห
ไปหาน้าดีกว่าคนดูน้าอยู่ไหมแต่งตัวดีๆก่อนแต่งดีๆไปหาน้า
ไอ้หลุยไปกับพี่ต๊อดเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหาเดิมพาละ
ติดต่อขึ้นแก๊งนะบอกติดต่อขึ้นแก๊ง
มึงแต่งตัวดีแค่ไหนมึงก็เรือนไอต้า
เรือนพ่อมึงอะ
เฮียได้รู้จริง
อยู่ด้วย
เออ
หรอครับ
สามารถทำให้คนทั้งประเทศเกลียดกูได้
เกลียดไม่พอคนในประเทศจนจะไม่เล่นด้วยแล้วจนเหลืออยู่แค่กลุ่มผมแล้วก็กลุ่มเขาอ่ะ
อันนี้ใครครับติดต่อเรื่องอะไร
ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
แก๊ง
ธรรมดา
ขึ้นแก๊ง
แก๊งอะไรครับ
เป็น feel กลุ่มผม
SMD ครับ
ตอนแรกก็ตี
แต่ว่าเช่าเมกะโฟนไม่ได้นะครับ
ด้วยกันอะไรวันนี้ไง
อะไรนะครับ
แต่เช่าเมกะโฟนไม่ได้นะครับ
ทำไม
ฮารี่อ่ะ
ติดแบล็คลิสต์ครับ
เพื่อนที่อยู่น้องๆ
แก๊งอะไรครับ
ที่อยู่กับเขาหลังๆมันก็แบบว่ามาเล่นกับพวกผมมาอยู่ผมมาเป็นตำรวจด้วยมาเล่นด้วยก็สุดท้าย
SMD ครับ
ขึ้นแก๊งไงครับ
กันเองแค่นั้นแหละไม่มีใครเล่นด้วย
ติดแบล็คลิสต์เมกะโฟนเพราะว่าตอนนั้นไม่คืนเมกะโฟนครับ แล้วก็มีการยืนกันว่ายืนกรานว่าคืนแล้วครับ
ครับแล้วขึ้นแก๊งไงครับ
มีคนไหมครับ
มีสองคน
ขั้นต่ำ20 คนครับ ต้องใช้แก๊ง coin ทั้งหมด 165 เหรียญนะครับ SMD ทางนี้จะขึ้นได้ 20 คนนะครับ ถ้า SMD จะขึ้น 40 สล็อตจะต้องใช้
แล้ว
775 แก๊ง
มาสองคนนี่ขึ้นไม่ได้เหรอครับ
คอยนะครับ ขึ้นไม่ได้ครับ
มาหาน้าเฉยๆครับ
อะไรนะครับ
มาหาน้าเฉยๆครับ
อ๋อสรุปไม่ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับ
เอาทำไมล่ะครับ
อะไรนะครับ
ทำไมไม่ขึ้นล่ะครับ
ไม่มีเลย
เปียกกับไอ้หลุยเหรอ
ไอ้เปียกไอ้หลุย
ปันใจ
เปียกกับหลุยเหรอ
พี่ต๊อกแต๊กดูดิเขาจะมาขึ้นแก๊งนะเขาบอกเขาชื่อ SMD
เขาคือใครอ่ะ
ไม่ได้สนทนาน้องมิ้นนานเหลือเกิน
เขาไม่บอกชื่อเนี่ยว่าเขาชื่อใครชื่อใคร
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ต้องบอก
ชื่อเปียกครับ
ใช่ครับ
เปียก
เหลือนอะไร
เปียกนะ
เสียงอันนี้ไม่ใช่เปียกแต่มันเหมือนเสียงน้องเนี่ย
กูก็หาเล่นอะไรของกูไปเรื่อยอ่ะ
โก
เป็นอะไร
จำเสียงน้องได้
กูไปเลี้ยนชนคนหรอกกูก็ไม่นี่
เนี่ยเกิดจะคุยกับน้านี่ต้องแบบแจ้งชื่อก่อนนะครับ เนี่ยว่าชื่ออะไร
คือใครนี่ผู้ใดนี่ สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ
พี่ตอดทำเสียงดีๆพี่
อ่ะสรุปคือตอนอ่ะ
อ่ะ
อ้าวตอสนี่หลอกลวงนะนี่
จริง
หลอกลวงผู้บริโภคอยู่เลยนะตอส
ต้องจับไปขัง
พี่ตอดพูดดีๆพี่ตอด
นี่
ครับสวัสดีครับ
เนี่ย เราพูดดีๆก็จบแล้วเนี่ย
เออจริง
จริง
จริง
แต่น้าไม่น่าจะว่างน้าน่าจะไล่เคสอยู่
อ้าวไม่ได้อยู่นี่เหรอครับน้าไม่ได้เป็นตำรวจแล้วครับ
น้าเขาเป็นทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะ
ว่าเบอร์น้าเบอร์อะไรเหรอครับ777ไหมครับ
นั่นมันเบอร์พี่เฉินไหมล่ะ
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมแป๊บนึงผมโทรมาครับ
อยากคุยกับ777แล้วสิ
999อะครับสามตัวใช่ไหมครับ
สี่ตัวหรือเปล่า
94ตัวเหรอครับ
ไม่
เชื่อแล้วน่ะสามตัว
จริงโทรจริงนะน่ะ
ถ้าจะโทรสี่ตัวนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะบอกก่อน
จริง
เขาบอกว่าไปแวะพา
อ้าวน้า
แล้วเนี่ย
คุณน้า
อะไร
ตอติมาหา
ใครนะ
ตอติ
ไหนอ่ะ
น่ะชุดม่วงๆน่ะที่อยู่
ชุดม่วงนี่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 
น้าสวัสดีครับ
ไม้ค่ะนี่
เออตอด
สวัสดีครับ
ไปก่อนเดี๋ยวเขาคุยไอ้นี่กัน
151
อันนี้จะมาคุยจบกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้ทางออควีนพร้อมยังครับ
สวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
ไงบ้างเนี่ยเราอะ
สวัสดีครับนะ มึงเพิ่งไปเปลี่ยนย้ายของมาเอ้ยไม่ใช่เพิ่งไปเอาไวริสมาครับ
เอสสู้ไปเอาไวริสหลุดอะเด็ก
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
เป็นไงอยู่นู่นเป็นไงมันไหม
ก็แบบ มันก็ มันอยู่ครับ
ต๊อตติ
โอ้โห ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับว่าจะมา
ต๊อตติซีโต
ว่าจะเข้ามาหาน้าช่วงเที่ยงบ่ายทุกวันนะเพราะว่าเห็นน้าแบบอยู่ช่วงเที่ยงบ่ายใช่ไหมครับ
ความจริงอยู่ทุกช่วงแหละแต่เป็นเพียงแต่ว่าแบบ <coughs> มาที่ต้องไอเนี่ยตอนเที่ยงตอนบ่ายเพราะว่าเป็นเรื่องมันซาซาไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนหัวค่ำไม่อยากให้แบบ คนดูมาเครียดไงเข้าใจปะ
อ๋อครับเห็นเขาบอกว่าน้าเป็นทุกอย่างเลยที่นี่
ขาดอย่างเดียวเป็นเอด
แล้วตอนผมมาผมลืมไปในของในเต็มตัวเลย ของผมอะ น้ายังรับอยู่ไหมครับมีแก๊งอะไรรับอยู่ไหมราคาครับพวกของอะ
โอ้ยเยอะ ตอนนี้ของขาดเยอะ จะทำอะไรตอนเนี่ย
นั่นนะครับว่าก็จะหาอะไรดูตามขับดูตามเมืองเนี่ยครับแล้วก็
ไปหาพี่เปามายังอะ
ยังเลยครับยังเลยครับว่าจะเอาเกาะไว้ให้แกด้วยผมมีอยู่ติดตัวครับเติมไว้
เฮ้ยนี่ไงไปนี่ดิไปไอ้แลนเหลืองอะ พี่เปาตอนนี้แก รุ่นโตแล้วซีโตแล้ว
น้าพอมีเบอร์ไหมครับ
ไม่มีเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมทวิตเอา
นี่เอาอันนี้ไปก็ได้เนี่ยขวัญพาต๊อดไปหาพี่เปาหน่อยดิ
อ๋อพี่เปาได้ค่ะ
ขอบคุณครับนะขอบคุณนะครับ
นี่คือโคนวยขวัญ
ลูกนะ
เอ้ยต๊อดมีอะไรโทรมาไว้น้อง
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
โชคดีโชคดีโชคดีหลุย
สวัสดีครับนะ
ครับ
มาเที่ยวเหรอฮาฟูคือใครวะยกมาเย็ด
Let's go ป้าไม่มีเบอร์พี่เปาเหรอ
ไม่มีครับมีไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถามให้ เฮ้ยสภามีใครมีเบอร์พี่เปาปะ กี่ตัวนะ5ตัวใช่ปะ เออ5ตัวครับ เบอร์พี่เปา
เบอร์อะไรนะครับ
5ตัว
เฮ้ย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 เสียง BM เสียง BM ได้ยินป่ะเมื่อกี้น่ะ แงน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 
พี่ต๊อด
ว่า
เบอร์
เวลาให้หลุย
เอากี่ตัว
เบอร์โทรไปแล้วไม่มีใครรับเลยครับ
ตัวพี่
ห้าตัวนะ
อะไรนะครับขอไมค์หน่อยได้ไหม
ห้าตัวต๊อดกดไปกี่ตัวน่ะ
อ๋อโอ้ว่ะกดไป3ครับแป๊บนึง พินอะไรหลุย
เอาพี่สายฟ้าสวัสดีครับพี่
อันนี้น่าครับ อันนี้น่าเปา
พี่เปาไป อะไรนะ ต่างประเทศอะ ไต้หวัน
พี่ต๊อดสวัสดีพี่สายฟ้า
มีอะไรบอกไหมเอ่ย
สวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สายฟ้าสวัสดีครับพี่
เอาต๊อดเหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
สวัสดีครับเอาพี่เปาไปไต้หวันครับ
โอ้พี่สายฟ้า
ไต้หวันอยู่ตรงไหนอะพี่
5 5 ตัวมึงนี่มันจริงๆเลย
ต่างประเทศนะครับไปทำงาน7 วันครับ
อ๋อโอเคครับนึกว่าเด็กเขาอยู่
คืนนี้ครับป่านนี้น่าจะนอนพักเดินทางเช้านี้
ไต้หวัน OC เหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคครับพี่
โอเคครับโอเคครับ
แล้วอาเทน่าได้ตีกับใครไหมครับ
ตอนนี้ตีกับแดมคิดอะครับกับไอ้กากีนางเก่าอะ
อ๋อ
ตอนนี้ตีอยู่ครับใช่ นี่เนี่ยเข้ากูเข้าตู้เนี่ย
อ๋อผมก็นึกว่าแต่แบบพี่เปาอยู่ผมว่าผมมีของอยู่ไงในตัวเพราะว่าจะให้พี่แกมีเกาะอยู่เป็นพันว่าจะเอาไว้ให้แกไว้ใช้ไงครับ
ก็เดี๋ยวเรารอ7 วันก่อนแกมาก็ได้
ได้ครับตีกันนานไหมครับ
วันนี้เดี๋ยวกำลังจะไปจบแล้วครับเดี๋ยวเข้าชุดนี้เสร็จก็จบแล้วครับ
พาไปเที่ยวหน่อยได้ไหมอ่ะไม่มีรถอ่ะ
สวัสดีน้องพี่เหรอพี่ตาเอ้ยพี่ตอด
สายฟ้าเหรอ
สายฟ้าแอบมาเล่นแล้วเนี่ยแอบมาเล่นแก๊งแล้วเนี่ย
มัน
เหมือนเฉยๆมั้งได้เหรอ
สายฟ้าครับ
แก๊งเราพี่ฟ้า
ฟ้า
แอบมาเนียนเลย
ฟ้าน้อง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ฟ้าเหรอ
เอาไม่ใช่
หยอกครับหยอกครับ แล้วคนตรงไหนเยอะๆบ้างครับเนี่ยโอ้โห
นี่ไงมีอยู่ที่
มีแนะนำอะไรใหม่ๆในเมืองบ้างครับเนี่ยแต่ผมไม่ได้มา
ใหม่เหรอ ก็จะมีเป็น กับการไฟดีกว่ามันเป็นของแบบว่า ป้องกันการที่เราขับรถชนกันก็คือถ้าสมมติว่าปักไอ้เครื่องเนี่ยรถที่อยู่ในละแวกนั้นก็คือจะพัง
อ๋อที่มันเป็นสีแดงๆเหรอครับ
สีฟ้าฟ้า
ไปที่อื่นดีกว่าพี่
เอ้าไม่มานี่เหรอ
มันไม่มีใครอยู่ไง
จะถามก่อน ไอ้กาย
ว่าไงครับพี่
พวกไอ้จอนอ่ะ
น่าจะไปกันหมดแล้วครับพี่
ออกไปหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่
ใครอยู่ในรถสักคน
อะไรนะ
ไม่มีใครอยู่สักคนเลยเหรอ
ตอนนี้มีพี่โทกับพี่ก๊อตอยู่พี่อยู่ในวอล
อ๋อ
เรียกตามขอเบอร์โทนี่หน่อยไหมครับ
เบอร์พี่โทเหรอครับ
ใช่ครับ
977
นั่นแหละ
9กี่ตัวนะครับ
9 3 ตัวแล้วก็7 2 ตัว
เหรอครับ เหรอครับ
เหรอครับ
ซื้อของหน่อยครับ
ไอ้ขวัญมาใครอ่ะ
มากับต๊อตติ
เนี่ยมาถึงคนบนรถนั่นเหรอ
ซื้อของหน่อยครับ
ซื้อของนะครับ
ที่แลนด์ครับ
ซื้อของอะไรที่ไหนครับเนี่ย
ที่แลนด์ครับที่แลนด์
ได้ครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป เอาอะไรครับรับอะไรครับ
รับก๋วยเตี๋ยวครับร้านโปรดชาม20
ได้ครับได้
ได้ครับ
ครับ
เห็นน้องมันไปกินก๋วยเตี๋ยวไง
พี่เขาน่าจะไอ้ลุงน่าจะไม่อยู่หรือเปล่า
แต่ว่าขวัญอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่มาใครครับเนี่ย
ของมากันหลุยครับ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
ตัวจีสวัสดีครับน้อง ว่างแวะเข้ามาเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่เพิ่งได้ whitelist มาเอ๊ะได้ whitelist นานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมาครับ
อ๋อมาเที่ยวเล่นเหรอครับพี่
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างที่นู่น
ดีดีอยู่ครับดีอยู่ครับ
ไว้ผมไปเยือนครับพี่ไว้ผมไปยืน
ได้ครับได้ยินดีต้อนรับครับ
มีใครรู้บ้างยังเนี่ยพี่ว่าพี่กลับมาแล้วนะได้ทักทายใครยังได้เจอ
ไปหาน้าคนแรกเลย ใช่ครับ แล้วก็โทรหาเราคนที่สอง
ขาดอะไรไหมพี่ขาดอะไรไหมครับ
โอ้โหไม่โอ้โหมีเกาะอยู่ในเต็มตู้เลยครับ ของอะไรที่เติมไป
นี่มาแวะวิ่งเล่นเหรอพี่มาเที่ยวเล่นใช่ปะ
ใช่ใช่ครับมาเที่ยวเล่น
แป๊บนึงนะเดี๋ยวน้องมา
มาดูอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ เขาบอกมีมินิเกมรถพังเองด้วยเหรอ
ไอ้ไม่ใช่มินิเกมนี่พี่ มินิเกมรถพังเลย
มันคือเครื่อง
อืม
EMP มันจะใช้สำหรับ
อ่าครับ
ไฟเท่านั้น
วงไฟพี่ ถ้าตั้งไว้รถมันจะพังเรื่อยๆ แล้วของไอ้ตู้พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับว่าจะเอามาให้พี่เปาครับเห็นพี่เปาเขามาเล่นนี่ไงครับ
ใช่ใช่ก็แบ่งให้พี่ปอสัก20%ก็ได้พี่ support เข้าไปอย่างนี้
โอ้ย เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวค่อยคุยหลังโกดีกว่าอย่างเงี้ย ให้พี่เปา
เรื่อง
หาเรื่อง
ยินดีต้อนรับพี่ยินดีต้อนรับครับ
ครับ
เสมอพี่
เดี๋ยวมานะเจอกันนะครับ
ได้พี่ได้ครับพี่
ครับพี่โทนี่สวัสดีครับพี่
ได้ครับน้อง
แต่ประเทศมันจะรีแล้วนะตอนจะไปดูอะไรอ่ะหรือจะออกตรงไหน
อ่า ไปตรงไหนก็ได้ ไปตรงไปตมตรงสภาก็ได้ครับ
จอดรถคันเมื่อกี้
ตอนแรกว่าจะพาไปดูบ้านใหม่ แต่ว่าไม่น่าทัน
พี่ผมฉลาดครับ ไม่ถึงเคยน่าจะเคยเห็นแล้ว
เคยเห็น
พวกบ้านใหม่ๆอะ
ไอ้อะ
ครับ
เฮ้ยฝนมันตกว่ะร้องเพลงให้ต๊อดฟังดีกว่า ร้องเพลงให้ต๊อดฟังดีป่ะบอส
อย่าเลยพี่อย่าเลยพี่ เจ้าตัวเดี๋ยวเจ้าตัวมันดังเกินไงตรงนี้
โอ้โห
อยากฟังเพลงว่าต๊อด
ครับนะ
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อก
โอ้ย
พวกกูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
โอ้ย
พวกกูอะ ในสูทดำ
อันนี้เขาลือกันให้แซบเลยนะเนี่ยครับพี่
ลือกันให้แซบเลยลือกันให้แซบเลย
แต่เดี๋ยว ที่นี่มันเขามีบ้านเสกกันอยู่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
NTR อยู่แถวบ้านเสก
เฮ้ย
อะไรครับ
ไม่ที่นี่ไม่มีที่นี่ไม่มี
อ๋อครับ
คือที่นี่มันมีไอ้นี่นะมีบัญชีมีนู่นมีนี่หมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นไง มันจดบัญชีหมดเลยของเข้าของออก
อ๋อครับพี่
ก็คือทำบัญชีไว้ว่าของเข้าของออกเวลานายกมาเช็คเขาจะได้เช็คแบบอันนี้ถูกต้องนะบัญชีนี้ถูกต้องนะอะไรอย่างงี้นึกภาพว่า
นะ
ก็อย่างที่รู้ว่าบางอย่างมันแก้ได้แต่เรามีบัญชีไงเราเปรียบเทียบได้
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะบอกไว้ก่อนนะคือถ้าเกิดว่าสมมติแบบมีเรื่องมีเรื่องเสร็จปุ๊บลงฟาร์มโดมเองนะ ลงไปฟาร์มโดมเองนะไม่มีนะครับไม่มีเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะ
ไม่มีคืนใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ก้อน
ผมงงอะนะ ที่นู่นอะที่ผมอยู่อะ เขาแบบ ถ้าเวลาโดนใบแดงนี่แบบทำผิดมากๆต้องโดนใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมอ๋อมันอย่างนี้คือมันอย่างนี้คือ มันเป็นเฉพาะกลุ่มบุคคลที่มี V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  I P
ครับ
คนที่สามารถที่เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเฮ้ย สมมติคุณ สวมบทบาทให้แล้วกันสถานการณ์เฮ้ยนายก
ครับผม
คุณทำอย่างนี้มึงไม่ถูกนะเว้ยมึงไปแก้เลย เข้าใจป่ะกูไม่ happy นะ มึงต้องแก้นะถ้ามึงไม่แก้นะ เรื่องยาว
เอาแล้วไม่โดนใบเหรอครับเนี่ย
ไม่โดนครับ
พี่ตอด
ว่าไง
กระซิบนะ จันฟาร์ม
มีแต่คนเขาลือบอกว่ามันไม่โดนใบกันเหรอครับน่ะ คนที่ทำผิดนะครับเมืองอันนี้ที่ผมอยู่นะที่ผมอยู่นะ
ไอ้ต๊อดมึงฟังไว้นะเว้ย
ครับพี่
แอดมินเหรอจะสู้ power แอดมิน
โว้ย โอ้โห หนาก็ power
It's okay It's okay
น้าเข้ามาอีกไหมครับ
น่าจะต้องเข้ามาแต่ว่าสแปร์พักไว้แล้วมันเผื่อมีปัญหาไง โหถ้าเกิดว่าสมมติ SMD ยังอยู่นะกูบอกเลยยังไงมึงก็นี่เลยมีบ้านมันๆ ตรงนี้เดือด
และยิ่งใบพัดแบบใหม่น่าจะมัน
ใบพัดแบบ20-20ไอ้ตอส
20 คนต่อ20เหรอครับ
ใช่
ใช่
เนี่ยที่เขาตู้เนี่ยเขาเล่น20กันทั้งนั้นแล้ว
อ๋อมันเล่นแบบใหม่
ใช่
แต่ ตอนแรกผมว่าจะแบบ วันนั้นที่พี่แบบมาหาผมในช่องผมตอนแรกผมจะทักไปคุยอะไรสักเรื่องหนึ่งอะครับพี่
เฮ้ยเจอเรื่องอะไรมา
มันต้องคุยแบบไม่ได้ stream อะครับ ต้องแบบ ใช่ครับ
ก็ทักมาเลยทักมาเลย
ได้ครับหลังโลพี่ว่างใช่ไหมครับบางทีแบบ ไม่เห็น on เลยแบบไม่กล้าทักนะครับ
on ที่ไหน
เฟซครับ
เหรอ เฟซ on ตลอด
ทักได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
ไม่ตีหลีนะ
ไม่ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคโอเค
แล้วยังคนเดิมอยู่ไหมครับเนี่ยนะ
เออโหยเลิกไปนานแล้ว
อ้าว คนที่เป็นไอ้ ซ่อมรถนะครับอู่ซ่อม
เลิกแล้วเลิกแล้ว
จริงไหมเนี่ยหน้า
ทำไมอ่ะ
เปล่าครับถามดูเฉยๆครับ
นั่นแน่กูว่ามึงมีเรื่องจะคุยเรื่องนี้ชัวร์
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
แน่
โอ้หน้าไม่เลิกหรอกผมรู้
อะไรนะ
หน้าไม่ได้เลิกใช่ไหมครับนี่
เลิกเลิกเลิก
อ้าว
เลิกนานแล้ว
ครับเสียครับขอโทษด้วยครับนะ
อะไรวะ
ผมไม่รู้ไงว่าเลิกกันไง ผมไม่รู้ว่าน้าเลิกกันแล้วผมมาถามอย่างนี้มันขอโทษครับ
ไม่ได้ซีเรียสเลยโอ้ย คนเลิกกันทำไมต้องมานั่งเศร้าวะ ไม่มีอะไรจะคุยก็ทักเฟซมาแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
ไอ้น้อง
ขอบคุณครับเจอกันนะ
เจอกันเจอกัน
ตมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเห็นน้ามาเข้ามา
โอเคโอเค
ได้ครับ
ได้โชคดีโชคดีน้อง
ครับสวัสดีครับ